วิธี วิธีต้มยำปลานะคะ แบบบ้านๆเราแบบอีสานบ้านเราค่ะ จะมี
มันเย็นมันบ่เกี่ยวกับกับทหารทหารทหารน่ะมันมันมันถือกันเองไงเข้าใจบ่เนี่ย
อ่า หนึ่ง ตั้งหม้อแล้วก็จะใส่ เครื่องปรุง ต้มบ้านแบบอีสานบ้านเรา
เข้าใจมันมันจะถูก
แล้วก็จะมี
มัน มันจะถูกกับคนวีซ่าแหละคนวีซ่าแหละมันจะให้กันน่ะแหละประมาณนี้แหละนะ
มีปลา มีปลา
มันไม่เกี่ยวกับทางอื่นหรอกพวกเราจะให้กันเองเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ย
มีเห็ดมีหอม ปลาเห็ดหอม ใส่เครื่องปรุงกันนะคะ
เออมันอยากไปอยากไปแสดงอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าการแสดงครั้งนี้มันเหมาะสมพอแค่นั้นแหละ
อ่ะเริ่มต้มยำแล้วก็ใส่ปลาหม้อเดือดแล้วใส่ปลา ค่ะ ใส่ปลาตัวใหญ่ๆค่ะ
เอาจะไปมันมันก็บ่ใกล้หรอกมันแค่สิบหกกิโลเขาบ่ยากหรอกแต่เพียงแต่ว่ามัน
ปลาตัวใหญ่
มันมันก็มองมองภาพมันก็บ่ค่อยค่อย
โอเค
ขอท้าไหนว่ามันอยู่อุดรมันหลายคนเลยนะเออ
ต้มไปเรื่อยๆ
มันมันเป็นกันมากว่าคุ้ม
โอเค เรียบร้อยค่ะ ใส่ปลา หม้อเดือดแล้ว ต้มประมาณ สามสิบ นาที ค่ะ แล้วก็ใส่ เครื่องปรุง มีหอมแดง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ค่ะ แล้วก็ใส่พริกลูกโดดด้วย ใส่ลูกโดด อร่อยอร่อย ลูกโดด ปลาได้ที่แล้ว เปื่อยแล้วก็ใส่เห็ดเข้าไป จะได้เข้มข้นจะได้นัวนัว โอเค สุกได้ที่แล้วค่ะ ต่อไปก็ ใส่ใบมะกรูด ผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะ ใบนางรักก็ใส่ได้นะคะ แม่มันเหม็นคาว ก็ ใส่ผงปรุงรส จะมีผงนัว ใส่ผงปรุงรส ใส่ผงนัว ใส่รสด
ความห่วงใยมันก็มีทุกคนนั่นแหละนะเพราะว่าอุดรนี่ถ้าบ่เป็นจังซี่มันก็ไปเกือบยี่สิบครอบครัวดอกอุดรเฮาเนี่ยแต่ว่ามัน
ี ค่ะ
ไปมาเนี่ยมันก็
เรียบร้อย
คือกันเบิดทุกคนนั่นล่ะ บ้านนั้นมันบ่ไกลเราแค่นี้พวกเอ่อมันเฮาเนี่ยอุดรเนี่ย
เรียบร้อย
ยี่สิบครอบครัวที่น่าจะไป เออ เอาโอเคเพื่อนนะอ่ะอ่ะครับ ตัวเลย ก็จะเป็นเลย ลูกโซ่ หัวข้อแบบหลัก
เขาไปเยี่ยมกันมั้งเนี่ยมันก็เลยเป็นติดโควิด
นะ
เขาไปเยี่ยมกันมันเลยติดโควิดนี้ค่ะใส่โอ้อร่อย อร่อยแซ่บๆ เสร็จแล้วก็
ยาเขาออกมาแล้ว
เสร็จเรียบร้อย อร่อยนัว เรียบร้อยค่ะ พร้อมทาน เห็นไหมคะพร้อมรับประทาน แซ่บๆ ค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีทำต้มยำปลาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันอีกคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ